มาต่อกันที่speaker ท่านที่ 3 นะครับ ในช่วง keynote นี้นะครับ ในหัวข้อ Future of Work ครับทลายกรอบพลิกโฉมการทำงานยุคใหม่ครับ ท่านนี้อยากให้ฟังนะครับ เพราะว่านอกจากเป็นครีเอทีฟแล้วเป็นพิธีกรที่เก่งแล้วนะครับ ยังเป็นคนที่ชอบทำอะไรนอกกรอบนะครับ และนอกกรอบนั้นที่ท่านทำนั้นก็สามารถสร้างเขาเรียกว่าความบันเทิง แล้วก็ความรู้ใหม่ๆ ให้กับวงการบันเทิงไทยครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเจนนี่ปาหนันนักแสดงและพิธีกรบนเวทีด้วยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้อยากจะบอกว่าการมายืนพูดอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกของเจนนี่เลยนะคะ ที่ได้มายืนพูดเดี๋ยวเจนนี่จะขอพูดคุยเกี่ยวกับเป็นการเล่าประสบการณ์การทำงานผ่านมุมมองของครีเอทีฟของเจนนี่ก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาตเจนนี่ไม่ได้มีสไลด์อะไรนะคะ <laughs> เป็นการพูดคุยกันดีกว่านะคะ ตรงนี้เจนนี่ขออนุญาตใช้ตัวช่วยนะคะถ้าเรามาพูดถึงการสร้างทักษะให้ทันต่อ AI ที่เกิดขึ้นที่ยุคเราที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุค AI นะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงของอาชีพในอนาคต ขอถามก่อนว่ามีใครรู้ไหมคะ ถ้าทุกวันนี้ต่อไปอาชีพในอนาคตจะมีอาชีพอะไรบ้าง ไม่รู้เลยใช่ไหมน่าจะมีอะไรนะคะ นักพัฒนา AI ก็น่าจะใช่ ซึ่งแต่ถ้าเรามองย้อนไปในอดีต เราเคยรู้ไหมคะว่าปัจจุบันนี้เรามองมาปุ๊บจะมีอาชีพ TikToker เราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ อันนี้คือคำว่าของอาชีพของในอนาคตนั่นเอง อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยอาชีพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเหมือนอย่างเช่นในอดีตเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าปัจจุบันเราจะมียูทูบเบอร์หรือว่า TikToker นะคะทีนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองไปถึงคำว่าอาชีพในอนาคตและลองคิดตามกันดูนะคะว่าต่อไปในอนาคตจะมีอาชีพอะไรกันบ้าง ถ้าถามว่าคิดว่าการทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องปรับตัวอย่างไรให้เท่าทันกับการก้าวเข้าสู่ยุคของ AI นะคะในมุมมองของ Creative นะคะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลาเจนนี่มองว่าหัวข้อเดียวเลยที่อยากให้ทุกคนได้คำนึงกันก็คือเราต้องเท่าทันทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในวงการสื่อทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ในอดีตเราไม่เคยยกตัวอย่างรายการตัวเองเลย เราไม่เคยคิดกันเลยใช่ไหมคะว่าจะมีรายการที่มีผู้ดำเนินรายการเป็น LGBTQ+ มีใครเคยคิดไหมคะพี่ๆข้างหลัง เคยคิดไหมคะว่าจะมีรายการแบบเทยเที่ยวไทยอะไรแบบนี้เกิดขึ้นพิธีกรดำเนินรายการเป็น LGBTQ อะไรอย่างนี้ เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะไม่คาดคิดเหมือนกันนะคะ ว่าวงการสื่อมันจะมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกคือเราต้องเท่าทันทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเมื่อว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็เลยต้องเท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เราจะเสพสื่อได้จากช่องทางไหนคะ ทีวี แต่ปัจจุบันมีทั้ง YouTube และ Netflix ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้จะก้าวเข้ามา เราต้องเท่าทันทุกอย่างปัจจุบันสื่อใหม่ ๆ ที่เข้ามาเนี่ย ทั้งสร้างประโยชน์และก็สร้าง ปัญหาให้กับสื่อหลักเดิมที่มีอยู่แล้วทุกวันนี้หลายคนน่าจะรู้ว่าละครไทยเริ่มประสบผลปัญหากับเรตติ้งตกต่ำคนดูน้อยลง คนย้ายไปดู Netflix มากขึ้น อย่างที่บอกคือเจนนี่ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเราต้องเท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมา ปัจจุบันคือวงการละครก็มีการปรับตัวสร้างละครเพื่อฉายในช่องทางออนไลน์ทั้ง YouTube หรือว่า Netflix ต่างๆ มากขึ้น อันนี้คือ ตามหัวข้อเลยค่ะ คือเราต้องเท่าทันแล้วก็ปรับตัวนะคะ ที่สำคัญเราต้องคำนึงถึง อะไรนะคะ
ให้ไปช่วยด้วยไหมครับเผื่อมีเรื่องอยากถามเยอะเลย
อ๋อก็ได้ค่ะอยากมีอะไรอยากถามก็ได้นะคะ
ดีไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพอดีมีคำถามอยากถามเยอะเลยแล้วคุณเจนนี่จะได้ไม่เหนื่อยด้วย
ได้เลยค่ะ ได้ครับ
อ่ะ
ถนัดกับการพูดคุยแล้วก็สื่อสารตอบโต้กันไปกันมาอย่างเงี้ย
<laughs> พอเข้าใจได้พอเข้าใจได้นะครับหลักๆวันนี้เราก็จะพูดถึงการเรียนและการเปลี่ยนไปแหละนะแต่คุณเจนนี่อาจจะไม่ได้พูดถึงของในฐานะสื่อและครีเอทีฟการนำเสนอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ในมุมมองคุณเจนนี่ผมถามหน่อยในยุคที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไวขนาดนี้ถ้าเทียบกันนะผมเจอคุณเจนนี่ตั้งแต่คุณเป็นครีเอทีฟสมัยอยู่
ค่ะ
GMM ตอนนู้นนานมากแล้ว
ตอนนั้นสวยหรือยังคะ
ตอนนั้นสวยคนละแบบกับตอนนี้นะฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ถ้าเทียบกับตอนนั้นตอนนี้เนี่ยไอ้
ค่ะ
AI ต่างๆหรืออะไรต่างๆเอาใน
ค่ะ
part ของวงการบันเทิง
ค่ะ
มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเยอะไหมฮะ
โอ้จริงๆจริงๆมันมีเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ คือการเข้ามาของ AI เนี่ยหนึ่งบอกเลยว่าเข้ามาช่วยในส่วนของการทำให้ประสิทธิภาพการทำงานอ่ะมันมีคุณภาพมากขึ้น
อืม
และประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้น
อืม
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องการอยากจะทำรายการออนไลน์หรือรายการอะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีการไปสอบถามข้อมูล
เออ
จากเด็กๆที่สยามสแควร์
ๆว่าตอนนี้เขาชอบอะไร
ชอบอะไรอยากดูอะไรหรอเพลงที่ชอบแนวในปัจจุบันคือเสพเพลงอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีการเข้ามาของ
อา อาๆ
AI เนี่ยมันก็ช่วยทำให้การอัปเดตเทรนด์หรือว่าข้อมูลการวิเคราะห์การตลาดเนี่ย
ครับ
มีเขาเรียกว่า มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เร็วขึ้นทำได้ง่ายขึ้น
เร็วขึ้นทำให้ง่ายขึ้นค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการเข้ามาของ
อืม
AI ก็ไม่ได้ว่าจะไม่ได้ มีข้อเสียนะคะจริงๆก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราพูดว่าการอัปเดตข้อมูลที่มันค่อนข้างจะอัปเดตเนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆอ่ะมันไม่ไวเท่าคน พูดง่ายๆถ้าพูดเป็นภาษาขออนุญาตใช้ทำบ้านๆได้ไหมครับ
เออๆๆๆ อะไรครับ
ความสอดรู้สอดเห็นเนี่ยมันจะไม่เท่ากับคนอยู่แล้ว
<laughs> คือป้าข้างบ้านมักจะไวกว่าเสมอ
ป้าเขาบ้านจะไวกว่าถ้า
เออ
เจนนี่ถามว่าถ้าวันนี้เรา search ข้อ สอบถามข้อมูลไปในพวกช่องทางของ AI ต่างๆเนี่ย
อาๆๆๆ
เขาจะอัปเดตหรือยังว่า ทำไมดูเป็นคนดีจังหมอดูอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือ
<chuckles> อ๋อๆคือบางทีมันไม่อัปเดตเท่าเรา
ใช่ความอัปเดตเนี่ยจะไม่เท่ากันจะ
ซึ่งบางทีพี่หนุ่ม โหนกระแสไวกว่า
ไวกว่าจะไม่เท่ามนุษย์จะไม่เท่ามนุษย์อยู่แล้วค่ะ
อา นั่นหมายความว่าในมุมมองคุณเจนนี่เนี่ยแปลว่า AI เนี่ยยังไงก็ไม่มา disrupt ไม่มาครอบงำความคิดมนุษย์ว่างั้นเถอะ
เจนนี่มองว่ามันมาแล้วเราอย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหาดีกว่าค่ะเพราะว่ายังไงอย่างน้อยเนี่ยมันAI
อืมๆๆๆ
ไม่ได้มีเอกลักษณ์ที่เขาเรียกว่า
ที่มนุษย์มี
ใช่เท่ากับมนุษย์
อา
สิ่งหนึ่งเลยที่ ไม่มีหรือว่าด้อยกว่ามนุษย์แน่นอนคือความคิดสร้างสรรค์
เออ อ๋อการคิดนอกกรอบ
ใช่การคิดนอกกรอบค่ะคือ
อืม
ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย จริงๆอ่ะมนุษย์เนี่ยจะเป็น เราจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่า AI AI คือมันเป็นการอัปเดตข้อมูลที่มีการกรอกเข้าไป
คิดแบบมีระบบ
ใช่เป็นระบบเป็น
อาๆ
sense แล้วมันจะช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานในการหาข้อมูลหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างจะง่ายมากขึ้นแต่ว่าถ้าเราไปถามว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงดีคิดอะไรยังไงดีอ่ะไม่สู้กับสมองหรือไอเดียของคนแน่นอนค่ะ
อา ทีนี้สิ่งที่คนอยากรู้วันนี้เราพูดใน part ของคุณเจนนี่ก็คือการคิดนอกกรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราได้ยินเยอะเลยคิดนอกกรอบถ้าตีความแบบง่ายๆดาดๆก็คือคิดอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ
แต่ในฐานะความคิดเห็นของคุณเจนนี่เนี่ยคิดนอกกรอบในมุมมองและนิยามของคุณเจนนี่เนี่ยมันต้องเริ่มยังไงอย่างคุณผู้ชมที่เขาอาจจะคิดนานนวัตกรรมคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยการนอกกรอบที่ว่ามันต้องเริ่มยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ เจนนี่ขอพูดจากประสบการณ์การทำงานด้านการครีเอทีฟของเจนนี่มาแล้วกันนะคะจริงๆอ่ะคนจะมองว่าการคิดสร้างสรรค์พูดถึงการคิดสร้างสรรค์ก่อนนะการคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากเพราะโลกมันมีมาเป็นหลายพันปีแล้ว
อืมๆๆ
มันผ่านการคิดมาเยอะแล้วแต่ว่าพอจากประสบการณ์การทำงานของชีวิตการเป็นครีเอทีฟของเจนนี่ทำให้เจนนี่ได้รู้ว่าความคิดสร้างสรรค์จริงๆแล้ว มันเกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์เดิมแล้วนำมาพัฒนาเป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความคิด
อืม อืมๆนอกกรอบเหมือนกัน
สร้างสรรค์ใช่เป็นการตีความความคิดสร้างสรรค์ที่มันนอกกรอบ
อ๋อไม่ได้หมายความจะทำซ้ำไม่ได้
ทำ ใช่ไม่ได้หมายความว่าทำซ้ำไม่ได้
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆมันมีการทำ parody
อาๆล้อเลียนล้อเลียน
ล้อเลียน
แบบจาก MV ที่เป็น MV หลักๆอา
ถูกต้องค่ะการทำ parody การทำล้อเลียนอันนี้ก็คือเป็นความคิดสร้างสรรค์แบบใหม่ที่มันนอกกรอบมากขึ้นถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นตรงตัวเลยอย่างเช่นรายการเทยเที่ยวไทยเนี่ย
นอกกรอบ อาๆๆ
ก่อนหน้านี้เวลาการทำรายการทีวีหรือต่างๆเนี่ยเขาจะมีการแค่ว่าคนที่จะสามารถเข้ากล้องได้คือ พิธีกรเท่านั้นแต่ว่าพี่แปม
อืม
เป็นตัวอย่างของการใช้ความคิดนอกกรอบที่ทำให้เราได้เรียนรู้มาถึงทุกวันนี้ก็คือพี่แปมคือฉีกกฎเลย
อา
ฉีกกฎเลยดึงทุกคนเข้ามาในกล้อง
ในทีมงานอะ
ตะโกนคุยกับคนหลังกล้อง
เออๆ
ทุกอย่างหรือแม้แต่พี่แปมเคย ดุตากล้องว่า จะมาเปิดรายการแบบนี้ทำไมเป็นการเปิดรายการแบบแพนจากวิวสวยๆมาหาพิธีกร
เออๆตาม pattern ที่เคยทำ
ตาม pattern พี่แปมบอก
เออๆ
ไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนั้นก็ฉันทำอะไรอยู่ก็ถ่ายฉันตอนนั้นได้เลย
real ๆไปเลย
real ๆได้เลยอันนี้ก็คือเป็นความคิดนอกกรอบที่ทำให้ มันปลูกฝังแล้วก็ติดตัวเรามาค่ะจากการทำรายการเทยเที่ยวไทย
เออ งั้นแปลว่าการคิดนอกกรอบนี่จริงๆไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนเลย
ไม่ต้องซับซ้อนเลยค่ะ
ยกกรณีอย่างคุณป๋อมแปมและคุณเจนนี่ก็คือเนี่ยทำอะไรที่มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช้จากไอ้บริบทที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาเติมต่อยอด
ใช่ เติมต่อให้เป็นสิ่งใหม่ อย่างเช่นในวงการเพลงทุกวันนี้เวลาการทำเพลงหนึ่งเพลงอ่ะจะเห็นได้ว่ามีการแบบ
อ๋อ
sample เพลง
อืมอืม
ที่เป็นเพลงดังในอดีตอยู่แล้วมาใส่ในเพลงใหม่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เลย
อืม
เจนนี่มองว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์การทำงานอย่างหนึ่งที่เราค่อนข้างใช้ในการทำงานครีเอทีฟที่ผ่านมาเยอะมากอย่างเช่นการ tie-in สินค้า
อืมอืม อืม
การ tie-in สินค้าเราว่าเฮ้ย tie-in สินค้าอะไรดี
อืม
เราก็เลือกใช้การล้อเลียน ละครดังอยู่ในตอนนั้น
เอากระแส
เอากระแสอะไรที่มันเป็น pop culture มาใช้ทำให้เกิดเป็นสิ่งใหม่เป็นความคิดนอกกรอบขึ้นมาค่ะ
อืม อืม ครับ งั้นแปลว่าคนที่จะคิดนอกกรอบได้หูตาต้องไว feel แบบเหมือนป้าข้างบ้าน
อันนี้คือ 100% ค่ะ ต้องไว
<laughs> อ๋อเหรอ
เอาจาก
ต้องแบบเฮ้ยคนนั้นทำอะไรคนนี้ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไวในทิศทางที่มัน
ที่ดี
ที่ดีดีกว่าที่
ที่ไม่เป็นการ
ใช่
เขาเรียกว่ารบกวนพื้นที่ส่วนตัว
ถูกต้องค่ะคือไวต่อกระแสสังคมเจนนี่กับการอยู่กับการทำงานในวงการสื่อมาเนี่ยเวลาเอาเกิดอะไรขึ้นในกระแสสังคมเนี่ยเราต้องไวแล้วเราต้องตามให้ทันเท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ อืม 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 ครับและจำเป็นไหมครับว่าไอ้กระแสต่างๆที่มันเป็นกระแสเนี่ยเราในฐานะคนผลิตสื่อก็ถือว่าเป็นสื่อมวลชนต่อให้ไม่ได้เรียนจบนิเทศมาเราจำเป็นจะต้องอิงเรื่องศีลธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ อ๋อจริงๆจริงๆมันจำเป็นค่ะคือเจนนี่มองว่าความคิดสร้างสรรค์นะทุกคนมีอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าและเจนนี่พยายามบอกหลายๆคนว่า มีคำถามให้เจนนี่ว่าเราอยากจะบอกคนรุ่นใหม่ยังไงให้แสดงออกแบบกับความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเจนนี่ก็เลยพูดกับทุกคนมาตลอดว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวมากน้อยหรือขนาดไหนแล้วแต่คนแต่แสดงออกมาอย่างสร้างสรรค์
อืม
มันคือคำเดียวกันคือความคิดสร้างสรรค์แสดงออกมาอย่างสร้างสรรค์หลายๆคนทุกวันนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันขอ อยากมีชื่อเสียงอ่ะ
อืม
ฉันทำอะไรออกมาที่มันเป็นกระแสสังคมให้คนด่าแล้วมีชื่อเสียง
อา โดยเข้าใจว่านั่นน่ะคือความสร้างสรรค์
ใช่เขาคิดว่าอันนี้คือความสร้างสรรค์
อืม
และทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จคือตรงจุดคือเป็นที่รู้จักแล้วก็
อืม
มีชื่อเสียงขึ้นมาอะไรเงี้ยเจนนี่เลยพยายามบอกว่าเฮ้ย เราอย่าพยายามทำอย่างนั้นมันอาจจะตอบโจทย์จริงๆที่ว่าคุณเป็นที่รู้จัก
อืม
แต่คุณอาจจะเป็นที่รู้จักในหนึ่งคือด้านลบสองคือมันจะฉาบฉวยมากมันจะแบบ 2-3 วันแล้วก็หายไปเพราะมันเป็นอะไรที่กระแสสังคมมันจะไปไวมาไวไปไวอะค่ะ
อืม ดังนั้นการทำบางอย่างเพื่อทิ้งไว้ในสังคมโดยเฉพาะกระแสก็ควรจะเป็นอะไรที่ดี
ค่ะ เป็นอะไรที่ดีถูกต้องตาม จริยธรรมค่ะ
สุดท้ายครับอยากให้คุณเจนนี่ฝากถึงเรื่องของเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ได้หรือจะเป็นบุคลากรทางการศึกษาเรื่องของการทำงานแบบนอกกรอบโดยที่ไม่หลุดจรรยาบรรณและไม่หลุดตัวตนเชิญครับ
ค่ะ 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 ค่ะพอดีว่าเหมือนเขาให้หาข้อมูลเกี่ยวกับ AI มาที่เกี่ยวกับการมาพูดอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยมีความว่าอยากให้ทุกคนมองการเข้ามาของ AI เนี่ยให้มันเป็นอาวุธเราอย่ามองว่ามันเป็นศัตรูทุกคนมองว่าการเข้ามาของ AI เนี่ยจะทำให้แรงงาน มาแทนที่แรงงานมาแทนที่คนหรือเปล่า ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะมีคอมพิวเตอร์เราใช้พิมพ์ดีดกันก่อน แล้วพอคอมพิวเตอร์เข้ามา
ใช่ครับ อืม
ทุกอย่างคือเราก็ใช้ให้มันเป็นอาวุธ
อืม
ใช้มันให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ให้งานของเราออกมาได้ดีที่สุดก็เลยเราอย่าไปกลัวพูดง่ายๆคือเลิกกลัว แล้วก็ใช้มันให้เป็นอาวุธทำให้งานของเราเนี่ยออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะอย่างที่บอกย้ำว่าไม่มีอะไรเก่งเกินมนุษย์ค่ะ
เอออย่ามาเก่งแม่เธอก็ไม่ได้เก่งกว่าฉัน
ถูกต้อง ถูกต้อง อ๋อมีแม่เธอเก่งเก่งที่สุดในโลก
<laughs> วัยรุ่นก็ชอบใช้คำนี้กันอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณเจนนี่ไปพักนะครับเรียบร้อยขอบคุณสำหรับแนวคิดดีๆนะครับกับ
ค่ะ
Keynote Speech จากคุณเจนนี่ปาหนันครับขอบคุณครับคุณเจนนี่ครับผมเก็บให้ฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ